การ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่าฟิวชั่นในคลิปนี้จะมีทั้งหมด 15 ใบ บอกได้เลยว่า part นี้จะมีจำนวนซีรีส์เยอะมากๆ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้ก็มา part ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับการ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่าฟิวชั่นนั่นเองครับหลังจากที่ทำไป2 part เนาะก็จะเริ่มได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีหลากหลายซีรีส์นะสำหรับการ์ดฟิวชั่นเฉพาะทางหรือบางใบก็อาจจะไม่ใช่การ์ดซีรีส์จ้าจ๋าขนาดนั้นแต่ก็มีเอฟเฟกต์การพูดถึงฟิวชั่นต่างๆนานานะครับซึ่งการเดินทางมาถึง part ที่ 3 นี้นะครับผมก็ต้องบอกจำนวนการ์ดว่ามีทั้งหมด 15 ใบสำหรับ part 3 นี้นะครับแล้วก็เท่าที่ดูข้อมูลเบื้องต้นผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากกับการที่มันมีจำนวนการ์ดซีรีส์ค่อนข้างเยอะนะครับคือแบบว่ามี 15 ใบอย่างเงี้ยมีการ์ดฟิวชั่นเฉพาะทางของซีรีส์ประมาณสักเป็น 10 ซีรีส์ได้เลยนะครับก็จะไม่ซ้ำกันแบบเหมือนของ part ที่แล้วเนาะที่ว่ามี Gem Knight 2อันอะไรงี้หรือกระทั่งมี Shaddoll 2ใบนะครับนี่ยังไม่นับว่าฟิวชั่นเฉพาะทางของไอซีรีส์พวกนั้นมีอยู่ใน part 1ด้วยอะไรแบบนี้เนาะซึ่งวันนี้จะมีซีรีส์อะไรมาให้พูดถึงได้บ้างท่านผู้ชมก็ไปรับฟังคลิปนี้กันได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยใบแรกนะครับการ์ดใบนี้คือ Cybernet Fusion ครับ Cybernet Fusion เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้ต้องบอกก่อนว่าชื่อการ์ดภาษาอังกฤษก็ Cynet เนาะแต่ว่าผมก็เรียกเป็นตามชื่อภาษาญี่ปุ่นว่า Cybernet ครับต่างกันแค่พยางค์เดียวนะบางทีเดี๋ยวอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมอ่านเป็น Cybernet ไปได้นะครับซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยมันไม่ได้เจาะซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งนะครับแต่ก็ชี้ชัดไปยังพวกมอนสเตอร์เผ่าไซเบิร์สนะเวลาที่เรามีการใช้งานนะครับเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวจาก Extra Deck ของเราหลังจากนั้นเอาวัตถุดิบจากบนมือจากบน field เอาวัตถุดิบเหล่านั้นเนี่ยส่งลงไปสุสานนะครับแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นเผ่าไซเบิร์สตัวนั้นจาก Extra Deck ลงมาได้เลยครับโดยตอนที่เราอัญเชิญนั้นนะครับถ้า Extra Monster Zone ของเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่นะเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ลิงก์เผ่าไซเบิร์ส1ตัวจากสุสานของเรา remove ออกจากเกมเพื่อเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญฟิวชั่นได้ด้วยนะครับแต่ว่ามอนสเตอร์ลิงก์เผ่าไซเบิร์สที่เราจะ remove ออกจากสุสานสามารถทำได้แค่1ตัวเท่านั้นนะครับการ์ดใบต่อมา Thunder Dragon Fusion ครับผม Thunder Dragon Fusion ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซึ่งอันนี้ก็ชื่อการ์ดบอกชัดเจนมากว่าของซีรีส์ Thunder Dragon ชัดเจนนะครับการ์ดใบนี้นะครับมีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวที่เป็นเผ่าสายฟ้านะครับผมเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นจาก Extra Deck ตัวนั้นได้เสร็จแล้วเอาวัตถุดิบจากบน field จากสุสานหรือจากที่ถูก remove ออกจากเกมเอากลับเข้ามาใน deck แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นลงมาบน field ได้เลยครับและการ์ดใบนี้ยังมีเอฟเฟกต์ที่ 2 ด้วยนะครับก็คือถ้ามันอยู่ในสุสานเนาะเราสามารถ remove มันออกจากเกมไปได้หลังจากนั้นเอามอนสเตอร์เผ่าสายฟ้า 1 ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือครับเอฟเฟกต์ที่ 2 ของ Thunder Dragon Fusion นี้ไม่สามารถใช้ได้ใน turn ที่มันถูกส่งลงไปสุสานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใช้งานเอฟเฟกต์ที่ 1 ปุ๊บการ์ดใบนี้วางในสุสานปั๊บก็รอสัก turn หนึ่งค่อยใช้เอฟเฟกต์ที่ 2 ได้เนาะส่วนการ์ดใบต่อมาครับผม Trickstar Fusion ครับ Trickstar Fusion เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาซึ่งเมื่อเรามีการใช้งานมาเสร็จแล้วเลือก Monster Fusion ติดชื่อ Trickstar 1 ใบแล้วทีนี้ก็เอาการ์ดวัตถุดิบจากบนมือกับจากบน field นั้นนะครับส่งลงสุสานไปเป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นแล้วก็อัญเชิญ Monster Fusion ติดชื่อ Trickstar ลงมาได้เลยครับ ส่วนเอฟเฟกที่ 2 เป็นเอฟเฟกจากสุสานอีกแล้วครับผมคือเมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Trickstar 1ตัวจากสุสานของเรา หลังจากนั้นเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกนี้นะครับเราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ชื่อเดียวกับตัวที่เราเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดาหรือแบบพิเศษก็ตามครับการ์ดใบต่อมา Neos Fusion ครับผม Neos Fusion ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซึ่งผมเคยพูดไว้ใน part หนึ่งนะว่าผมเรียงการ์ดตามวันขายนะครับซึ่งก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำมาประมาณสัก 30-40 ใบแล้วเนี่ยเพิ่งจะมี Neos Fusion โผล่มาใน part นี้นะครับก็เรียกได้ว่าพวก Trickstar อย่างเงี้ยก็อาจจะมาก่อนกับ Neos Fusion อะไรพวกนี้ก็ว่าได้เนาะเอฟเฟกของ Neos Fusion มีอยู่ 2 อย่างนะครับเอฟเฟกของมันก็คือว่าเลือก Monster Fusion ที่มีวัตถุดิบอย่างน้อยเป็น Elemental Hero 1 ตัวนะครับและหลังจากนั้นให้เราเอาวัตถุดิบของ Monster Fusion ตัวที่เราเลือกนั้นจากบนมือจากใน deck จากบน field ส่งลงไปสุสานครับผมแล้วทีนี้เราก็จะสามารถอัญเชิญ Monster Fusion ตัวนั้นลงมาบน field ได้แบบพิเศษโดยไม่สนใจเงื่อนไข โดยเมื่อเรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เสร็จแล้วนะครับใน turn นั้นเราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้ ส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้ามอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบฟิวชั่นลงมาด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ ถ้าเกิดว่ามันจะถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือจะถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือมันต้องกลับเข้าไปใน Extra Deck อะไรแบบนี้เนาะก็จะสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกมเพื่อเลี่ยงการทำลายหรือเลี่ยงการกลับเข้า Extra Deck ตรงนั้นได้ครับส่วนการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Fusion of Fire นะครับ Fusion of Fire ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา ซึ่งการ์ดใบนี้ตามกฎแล้วให้นับว่ามันเป็นการ์ดซาลามันเกรดซึ่งซาลามันเกรดก็เป็นซีรีส์ที่อยู่ในภาคเรนนะครับอันนี้ก็ใน part นี้ก็เหมือนจะได้เห็นการวางขายของ Neos ที่ก็มาถึงภาค3ได้นะครับแล้วก็ในของภาคเรนที่ค่อนข้างจะห่างจากภาค GX ก็มาเป็นการ์ดที่วางขายใกล้ๆกันด้วยประการฉะนี้นี่แหละนะซึ่ง Fusion of Fire การ์ดใบนี้มีเอฟเฟกต์ดังนี้ครับคือเลือก Monster Fusion ติดชื่อ Salamangreat 1ตัว หลังจากนั้นเอาวัตถุดิบจากบนมือกับจากบน field ของเรา หรือจากบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับเอาวัตถุดิบเหล่านั้นส่งลงสุสานไปเสร็จปุ๊บก็อัญเชิญ Monster Fusion ติดชื่อ Salamangreat ตัวนั้นลงมาบน field 1ตัวได้เลยครับการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Moonlight Fusion นะครับ Moonlight Fusion หรือถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ Lunalight Fusion ใช่ไหมครับผมซึ่งการ์ดใบนี้เป็นฟิวชั่นเฉพาะทางของซีรีส์ Moonlight นะครับเจ้าสาวน้อยแสงจันทร์ทั้งหลายโดยที่ว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เราเลือก Monster Fusion ติดชื่อ Moonlight 1 ตัวจาก Extra Deck ของเรา หลังจากนั้นเอาวัตถุดิบจากบนมือจากบน field ส่งลงไปสุสานนะครับแล้วทีนี้เราก็จะสามารถอัญเชิญ Monster Fusion ตัวนั้นลงมาได้ โดยที่ว่าจังหวะที่มีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ ถ้าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาจาก Extra Deck นะครับเราจะสามารถเอาวัตถุดิบของเราจากใน deck หรือจากใน Extra Deck ใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญมอนสเตอร์ Moonlight ตามเงื่อนไขของการ์ดใบนี้ได้ด้วยครับซึ่งการ์ดใบนี้ดั้งเดิมแล้วเขาให้เอาวัตถุดิบจากบนมือกับจากบน field เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีพวกแบบการ์ดที่ถูกอัญเชิญจาก Extra Deck ก็จะทำให้เราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ของเราได้ง่ายขึ้นด้วยการส่งวัตถุดิบจาก deck ลงสุสานไปนั่นเองครับการ์ดใบต่อมา Tyrant Dino Fusion ครับผม Tyrant Dino Fusion เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับซึ่งการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดฟิวชั่นเฉพาะทางของซีรีส์ Dino Wrestler นะครับผมโดยที่ว่าเมื่อเรามีการใช้งานแล้วก็เลือกวัตถุดิบของ Monster Fusion ติดชื่อ Dino Wrestler แล้วทีนี้ให้เราเอาวัตถุดิบจากบน field ส่งลงไปสุสานแล้วก็อัญเชิญฟิวชั่นมอนสเตอร์จาก Extra Deck ลงมาได้เลยครับโดยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน monster zone ของเรานะครับมอนสเตอร์ตัวนั้นจะสามารถเลี่ยงการทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดหรือการทำลายจากการต่อสู้ได้ 1 ครั้งนะครับซึ่งอันนี้เขาไม่ได้บอกว่า turn ละครั้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่ามอนสเตอร์ที่เราอัญเชิญออกมาจะรอดได้ครั้งหนึ่งครับผมการ์ดใบต่อมา Fusion Destiny ครับ Fusion Destiny ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับดูจากชื่อการ์ดแล้วน่าจะออกแนว D Hero นั่นนี่เอฟเฟกของการ์ดใบนี้คือเลือกมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ D Hero 1 ตัวจาก Extra Deck ของเราซึ่งเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นนะหลังจากนั้นเอาวัตถุดิบจากบนมือกับจากใน deck ส่งลงสุสานไปเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ D Hero Fusion ตัวนั้นลงมาครับโดยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะใน End Phase ของ turn ต่อไปมันจะต้องถูกทำลายนะครับนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกใช้งานเสร็จเรียบร้อยภายใน turn นั้นเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่เป็นฮีโร่แล้วก็เป็นธาตุมืดซะด้วยครับการ์ดใบต่อมา Predator Prime Fusion ครับผม Predator Prime Fusion ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับซึ่งอันนี้มาเลยครับผม Predator Plant นั่นเองนะซีรีส์ของมอนสเตอร์พืชนักล่าที่ไล่แดกไปทั่วอะไรแบบนี้นะครับโดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้สามารถใช้งานได้ตอนที่ว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Predator Plant อยู่นะครับหลังจากนั้นปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวจาก Extra Deck ของเราโดยที่ว่าต้องเป็นมอนสเตอร์ธาตุมืดนะครับแล้วทีนี้เราจะสามารถเอาวัตถุดิบจากบน field ของเรากับบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งส่งลงสุสานไป หลังจากนั้นเราก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวที่เราเลือกลงมาได้นะครับการ์ดใบต่อมา Dowsing Fusion ครับ Dowsing Fusion เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาซึ่งการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะครับการ์ดใบนี้เนี่ยเมื่อเราใช้งานมาเสร็จแล้วนะครับเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวจาก Extra Deck ของเรา หลังจากนั้นเอาวัตถุดิบจากในสุสาน remove ออกจากเกมไป แล้วเราก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เราเลือกลงมาได้เลยครับซึ่งดูเหมือนเป็นการ์ดอัญเชิญฟิวชั่นแบบง่ายๆเนาะแต่ว่าเงื่อนไขมันก็มีอยู่ครับว่าถ้าเราจะอัญเชิญฟิวชั่นด้วยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับเราสามารถทำการฟิวชั่นด้วยวัตถุดิบที่เป็นมอนสเตอร์เพนดูลัมเท่านั้นนะครับและมาที่การ์ดใบต่อมาครับผม Spiral Fusion ครับ Spiral Fusion เนี่ยนับว่าเป็นการ์ดของซีรีส์อัศวินมังกรไกอานะครับซึ่งอัศวินมังกรไกอาเป็นมอนสเตอร์โคตรเก่าแก่เลยนะครับตั้งแต่สมัยภาค Duel Monster เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอมีเรื่องของการวางขายปุ๊บกว่าการ์ดจะเป็นทางการมาให้เราใช้ได้เนี่ยวันวางขายมันก็อาจจะล่าช้ามานะครับสังเกตได้ว่าการ์ดใบนี้มาหลังเนออสอีกด้วยนะครับผมซึ่งเอฟเฟกของมันนะครับเวลาที่เราใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวที่เป็นเผ่ามังกรหลังจากนั้นเอาวัตถุดิบจากบนมือจากบน field ส่งลงไปสุสานแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นลงมาได้เลยครับโดยที่ว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกใช้เพื่ออัญเชิญอัศวินมังกรไกอานะครับอัศวินมังกรไกอาตัวนั้นพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 2,600 นะครับแล้วทีนี้ใน 1 Battle Phase มันจะสามารถโจมตีมอนสเตอร์ได้ 1 หรือ 2 ครั้งไปเลยครับซึ่งดั้งเดิมพลังโจมตีของอัศวินมังกรไกอาก็ตีว่าสักประมาณ 2,600 นะครับแล้วด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 2,600 แล้วยังทะลึ่งตีได้ 2 ครั้งอีกนะครับบอกได้เลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งโดนจ้วงไส้แตกเป็นแน่แท้ครับการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Fossil Fusion ครับ Fossil Fusion เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับนี่ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งแล้วนั่นก็คือซีรีส์ของ Fossil นั่นเองครับ Fossil Fusion เนี่ยเมื่อเราใช้งานมาแล้วเลือก Monster Fusion ที่ติดชื่อ Fossil นะครับหลังจากนั้นเอาวัตถุดิบจากในสุสานของเราหรือในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่ง remove ออกจากเกมไป หลังจากนั้นก็จะสามารถอัญเชิญ Monster Fusion จาก Extra Deck ของเรานั้นลงมาได้ครับซึ่งพวก Monster ไอ้ Fossil เนี่ยบางทีมันมีพวกวัตถุดิบที่เป็นเผ่านู้นเผ่านี้อะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการ์ดที่เข้าเขาเป็นวัตถุดิบให้เราได้พอดีอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะสามารถอัญเชิญฟิวชั่นด้วยการ์ดใบนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับโดยการอัญเชิญด้วยเอฟเฟกของการที่ remove การ์ดของเรากับการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งถ้าเรา remove ของทั้งเราแล้วก็ของอีกฝ่ายหนึ่งนะมอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญลงมาโดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มันจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของการ์ดมอนสเตอร์ด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้ศักยภาพของการ์ดใบนี้ให้เต็มที่ก็ remove การ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งไปด้วยก็ได้นะครับส่วนอีกเอฟเฟกหนึ่งของมันนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเวลาที่มอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อฟอสซิลของเราถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดใบเสร็จแล้วเราสามารถเอาการ์ดใบนี้จากสุสานเพิ่มขึ้นมาบนมือได้นะครับทีนี้การ์ดใบต่อมา Parametal Force Fusion ครับผม Parametal Force Fusion เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซีรีส์ Metal Force ยังอยู่นะครับผม part ที่แล้วรู้สึกจะมีประมาณ2ใบนะครับสำหรับซีรีส์ Metal Force นะ part นี้ก็ยังมีหลงๆมาอยู่ครับผมซึ่งการ์ดใบนี้มันวางขายช้าหน่อยนะครับมันก็เลยเป็นการ์ดเสริมที่มาอยู่ใน part 3ของโปรเจกต์นี้นี่เองครับผมโดยการ์ดใบนี้เมื่อเราใช้งานมาแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Metal Force จากใน Extra Deck ของเราที่เป็น Monster Fusion นะครับหลังจากนั้นเอาวัตถุดิบจากบนมือจากบน field หรือ Monster Pendulum ที่หงายหน้าอยู่บน Extra Deck ของเราก็ได้เอาวัตถุดิบทั้งหลายทั้งมวลนั้นส่งลงสุสานไปครับแล้วทีนี้เราก็จะสามารถอัญเชิญ Monster Fusion ลงมาบน field ของเราได้ซึ่งเงื่อนไขการอัญเชิญฟิวชั่นตัวนี้จะติดนิดนึงตรงที่ว่าการส่งวัตถุดิบจากบนมือจากบน field แล้วก็จาก Extra Deck ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับสามารถส่งวัตถุดิบจาก3 position นั้นได้อย่างละ1ใบเท่านั้นนะครับในความหมายก็คือว่าเราส่งจากบนมือ2ตัวไม่ได้นะครับต้องจากบนมือ1ใบจากบน field 1ใบหรือจาก Extra Deck 1ใบนะครับก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้ด้วยตามมาด้วยการ์ดใบนี้ครับผมการ์ดใบนี้คือ Ready Fusion ครับ Ready Fusion ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาซึ่งการ์ดใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะครับเอฟเฟกของมันก็คือว่าจ่าย Life Point 1000 ครับผมหลังจากนั้นเลือก Monster Fusion 1 ตัวที่มีเลเวล 6 หรือต่ำกว่าพอเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็สามารถอัญเชิญ Monster Fusion ตัวนั้นลงมาได้โดยอันนี้ให้นับว่าเป็นการอัญเชิญแบบฟิวชั่นและทีนี้ Monster ตัวที่เราอัญเชิญมาจะไม่สามารถโจมตีใน turn นั้นได้และใน End Phase มันก็จะต้องถูกทำลายไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นเอฟเฟกที่ผมมักจะเรียกว่าจะทำอะไรก็รีบทำนะครับแบบอัญเชิญมอนสเตอร์ได้ค่อนข้างง่ายแต่ว่าใน turn นั้นมันต้องถูกทำลายอะไรแบบนี้เนาะเราก็อาจจะเอาไป combo นู่นนี่นั่นกับอะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้นะครับอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่ว่าเราจะอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวไหนลงมานั่นเองครับและการ์ดต่อมาใบสุดท้ายของคลิปนี้ครับ Fusion Mutrius ครับผม ฟิวชั่นมิวเทรียสก็เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา โดยการ์ดใบนี้นะครับก็อยู่ในซีรีส์ของมิวเทรียนะครับมิวเทรียถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ Mutant นั่นเองเนาะการ์ดที่ออกแนวๆแบบว่ากลายพันธุ์อะไรแบบนี้นะครับโดยที่ว่าการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง และทีนี้เมื่อเราใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อมิวเทรีย1ตัว แล้วเอาวัตถุดิบจากบนมือหรือจากบนฟิลรีมูฟออกจากเกมไปนะครับแล้วทีนี้เราก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวนั้นลงมาบน field ของเราจาก Extra Deck ได้เลยครับโดยการใช้งานการ์ดใบนี้มีเงื่อนไขเสริมให้นิดนึงด้วยนะครับว่าใน turn ที่เราใช้งานการ์ดใบนี้ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกอะไรก็ตามของการ์ดไปแล้วเนี่ยเราสามารถเอาวัตถุดิบจากใน deck กับจากสุสานอย่างละสูงสุด 1 ตัวนะเอาเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญฟิวชั่นลงมาได้ด้วยครับเรียกว่าค่อนข้างครอบคลุมกันเลยทีเดียวนะเพราะว่าดังเดิมแล้วเงื่อนไขบอกว่าเอาจากบน field กับจากบนมืออย่างเดียวนะครับแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งใช้งานเอฟเฟกไปปุ๊บโอ้โหคราวนี้เอาวัตถุดิบเพลินๆเลยครับผมจาก deck จากสุสานรีมูฟออกจากเกมไปก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่าฟิวชั่นใน part 3นี้นะครับมีอยู่ 15 ใบนะก็เรียกว่ามีหลากหลายซีรีส์มากๆเลยนะครับจะมีแค่ว่าอย่าง Ready Fusion ที่มันดูแล้วไม่ค่อยได้เข้าซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งอะเนาะส่วนที่เหลือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบการ์ดของซีรีส์นู้นซีรีส์นี้โดยตรงแม้ว่าบางใบอาจจะไม่ได้พูดถึงชื่อซีรีส์แต่ก็พูดถึงเผ่าที่มันสื่อไปยังของซีรีส์นู้นซีรีส์นี้ได้นะครับก็ถือว่ามีความเฉพาะทางมากยิ่งขึ้นแล้วนะแต่อันนี้ยังแค่ part 3นะครับน่าจะยังเหลืออีกประมาณ2 part สำหรับการ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่าฟิวชั่นนะครับอันนี้ก็รอติดตามกันเช่นเคยเนาะส่วนในคลิปนี้ท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกสนใจการ์ดใบไหนเคยใช้การ์ดใบไหนอะไรยังไงกันมาหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์ให้หมูเก่งฟังได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ